สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับในรายการไม่ง้อยา Special นะครับตอนพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเอ็นร้อยหวายอักเสบรักษาอย่างไร
โดยไม่ใช้ยา
ครับผมวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศุภโชค รัศมีมงคลนะครับผม
สวัสดีครับ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเท้าและข้อเท้าครับผมคุณหมอศุภโชคครับปกติอาการเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยมันมีอาการยังไงครับ
ครับ ส่วนมากเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยก็จะมาด้วยอาการใช้งานเยอะแล้วก็เจ็บที่ด้านหลังของข้อเท้าบริเวณเอ็นร้อยหวายนะครับ โดยจุดที่เจ็บเนี่ยมักจะเป็นที่จุดเกาะของเอ็นร้อยหวาย อีกจุดหนึ่งที่เราเจอบ่อยก็คือประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรเหนือขึ้นมาจากจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายครับ
งั้นก็แปลว่าอาการปวดน่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ตรงอาการปวดน่องเนี่ยก็คือน่อง แต่ว่าเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็คือเส้นเอ็นที่เกาะลงมาจากน่องลงมาเกาะที่กระดูกส้นเท้าครับ
มันจะรักษาเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับ ปวดน่องเป็นกล้ามเนื้อ แต่ว่าเอ็นร้อยหวายนี่ก็คือเส้นเอ็นจะรักษาคล้ายๆกันแต่ก็มีความต่างกันบ้างครับ
อื ม ปกติเนี่ยคนไข้กลุ่มไหนครับถึงจะมีอาการภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบ
เราจะเจอคนไข้ได้ทั้งหมด สอง กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มใช้งานเยอะ เช่น นักกีฬา นักกีฬาที่ต้องใช้การกระโดดบ่อยๆ เช่น นักบาส นักวอลเลย์ หรือว่าวิ่งมาราธอน วิ่งเทรลนี่เราเจอบ่อยเลยฮะ ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยจะใช้เอ็นร้อยหวายเยอะ
พวกนักวิ่ง
ใช่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทำงานเยอะๆ ยืนนานๆ นะ ทำงานโรงงาน ทำงานขายของ ยืนขายอาหารทั้งวันก็เอ็นร้อยหวายอักเสบได้ครับ แต่ว่ามีอีกคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ที่เราเจอว่าเขามีเอ็นร้อยหวายอักเสบได้ โดยที่เขาไม่ได้ทำงานหนักอะไรมาก กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมีภาวะที่เรียกว่าน่องตึง ซึ่งทำให้เอ็นร้อยหวายเนี่ยถูกใช้งานหนักในก้าวเดินแต่ละก้าวครับ
อืมเอ๊ะแล้วคุณหมอสุโชคครับเราจะรู้ได้ไงครับว่ามีภาวะน่องตึง
เรามีวิธีการเทสง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะมีการสาธิตให้ดูนะครับ
อ๋อ
ครับ วิธีการเทสตัวเองง่ายๆว่าเรามีภาวะเอ็นร้อยหวายตึงหรือเปล่าเนี่ยให้ทำอย่างนี้นะฮะ เราใช้ผนังนะ ผนังเนี่ยให้เรายืนโดยให้เท้าห่างออกมาจากผนังสักระยะหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราย่อตัวให้หัวเข่าเราเนี่ยแตะกับผนัง อย่างนี้นะฮะ โดยพยายามให้เท้าเราเนี่ยออกห่างมาจากผนังบริเวณนี้มากที่สุด ถ้าได้มากที่สุดขนาดไหนเนี่ยให้วัดระยะระหว่างผนังกับปลายเท้า ถ้าระยะนี้เนี่ยมีระยะเกิน สิบเอ็ด เซนติเมตร ถือว่าเอ็นร้อยหวายเราไม่ตึง แต่ถ้าระยะเนี้ยมันสั้นกว่า สิบเอ็ด เซนติเมตร ถือว่ามีภาวะเอ็นร้อยหวายตึงครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทสง่ายๆด้วยตัวเองครับ
เอ๊ะแล้วปกติเนี่ยสมมติผมจะไปวิ่งเนี่ยแล้วผมก็กลัวเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยการวิ่งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยมันมีผลต่อภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบไหมครับ
มีครับ จริงๆแล้วการเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยมักจะเจอใน การออกกำลังกายหรือใช้งานข้อเท้าที่ผิดปกติไปจากเดิม เช่น สมมุติคุณบุรินทร์เนี่ยวิ่งครั้งละ ห้า กิโล แต่วันนี้อยากซ้อมเยอะ
อืม
เราวิ่ง แปด กิโลหรือ สิบ กิโล อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบได้มากกว่าปกติ นอกจากนั้นพวกอุปกรณ์อื่นๆ
อ๋อ
เช่น เราเปลี่ยนรองเท้า เราเปลี่ยนสถานที่วิ่ง ก็ทำให้ สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป ก็ทำให้เอ็นร้อยหวายอักเสบได้ง่ายเช่นกันครับ
งั้นก็แปลว่าสมมติเราจะไปวิ่งมาราธอนเราก็ต้องมีการซ้อมให้ถึงจุด ค่อยๆซ้อมขยับระยะทางมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เอาอันนี้แน่นอนครับ มันจะมีโปรแกรมซ้อมมาราธอนอยู่แล้ว สี่สิบสอง โลเนี่ยคุณต้องจบ สามสิบ โลอย่างน้อยก็ สอง ครั้ง ถึงจะไปวิ่งมาราธอน
อืม
สี่สิบสอง โลได้อย่างสบายใจ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่อีกเรื่องนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับแล้วก็ภาวะเอ็นร้อยหวายเนี่ยปกติเรารักษายังไงครับโดยถ้าไม่อยากพึ่งยาหรือว่าไม่อยากผ่าตัดหรืออะไรเงี้ยครับ
เราก็จะแบ่งการรักษาเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือทำยังไงให้อาการปวดเนี่ยหาย ในตอนนั้นก่อน การรักษานี้ง่ายมาก พัก กับการใช้ความเย็น การใช้ความเย็นเนี่ยเราอาจจะใช้ กระมังใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำ แล้วเราก็เอาเท้าเนี่ยแช่ลงไปก็ได้
อืม
หรือว่าจะใช้เป็นพวกโคแพ็ค คุณบุรินทร์รู้จักโคแพ็คใช่ไหมฮะ สีฟ้าฟ้าใสๆในตู้เย็นเนี่ยเอามาประคบ สองสามวันก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ แต่ที่สำคัญก็คือทำยังไงไม่ให้เป็นซ้ำ หรือว่าคนที่เป็นซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำยังไงให้เป็นซ้ำน้อยลง
อืม มีพอมีวิธีการป้องกันไหมครับ
ก็เราจะใช้วิธีการยืดเหยียด ให้เอ็นร้อยหวายยืดหยุ่นขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะครับ โดยเดี๋ยวจะมีการสาธิตนะครับ
อืม
การเอ็กซ์ไซส์ที่ ช่วยให้ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบบ่อยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำท่านี้นะฮะ เราใช้ขั้นบันได สำหรับบางคนที่ฝึกเนี่ยอาจจะต้องเกาะอะไรไว้สักนิดนึงกันหงายหลังนะครับ เรายืนเพื่อให้ส้นเท้าเราเนี่ยออกมาจากขั้นบันไดสัก ประมาณครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราย่อลงไปอย่างนี้นะฮะ ย่อลงไปเพื่อให้เอ็นร้อยหวายตึง นับ หนึ่งถึงห้า นะครับ แล้วเราก็เขย่งขึ้นมา นับ หนึ่งถึงห้า เช่นกันนะครับ ทำซ้ำไปซ้ำมาเท่าที่ทำได้ก่อนนะครับ เช่น ทำห้าครั้ง สามรอบ เช้ากลางวันเย็น จนถึงประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง เช้ากลางวันเย็นนะครับ
แล้วถ้าเกิดเห็นว่าบางคนนะบอกว่าไปเจอหมอแล้วหมอจะฉีดยาเข้าตรงจุดที่ปวดตรงเอ็นร้อยหวายเนี่ยสุภโชคว่ามีประโยชน์ไหมหรือว่ามีข้อเสี่ยงอะไรไหมครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย ต้องถามก่อนว่ายาที่ฉีดเนี่ยคืออะไรนะครับตรงเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยโดยปกติแล้วคุณหมอที่จะฉีดเนี่ยเขาจะฉีดสเตียรอยด์ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำให้ฉีดนะครับเพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็ถ้า เราฉีดบ่อยก็จะเสี่ยงต่อภาวะเอ็นร้อยหวายฉีกขาดซึ่งเป็นภาวะการบาดเจ็บที่รุนแรงได้แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าฉีดเกล็ดเลือดเข้าไปหน้าต่อเอ็นร้อยหวายอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการช่วยให้เอ็นร้อยหวายแข็งแรงขึ้น
ก็คือ
ลดการอักเสบแล้วก็ลดโอกาสการเป็นซ้ำได้ครับ
อืมมันก็คือ พี อาร์ พี ใช่ไหม
พี อาร์ พีใช่เหมือนที่เราฉีดเข่า
อ่า Platelet Rich Plasma แบบที่ผมเคยคุยไว้ในคลิปก่อนนะครับ ที่ พอดีผมเป็นหมอเปลี่ยนข้อเทียมนะครับ ก็จะใช้จุดนี้รักษาภาวะข้อเข่าอักเสบหรือข้อเข่าเสื่อมนะครับ แต่ว่าอันนี้เอาไว้ฉีดตรงเอ็นร้อยหวายให้มันปลอดภัยดังนั้นแล้วมันไม่เหมือนกับคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนสเตียรอยด์เนี่ยไว้สามารถฉีดเข้าข้อได้ แต่ถ้าสเตียรอยด์ไปฉีดเข้าเส้นเอ็นโดยตรงเนี่ย มันจะมีปัญหาอย่างที่คุณหมอสุภโชคบอกนะครับ ก็คือ เอ็นมันฉีก เอ็นมันขาด หรือว่ามีภาวะการตาย ของเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อรอบๆนั้นนะครับ หายปวดก็จริง แต่ว่าถ้าเอ็นขาดเราไม่สามารถจะเดินได้นะครับผม เอ๊ะแล้วถ้าผมเนี่ย เราเนี่ยจะไปวิ่งโชค เรามีวิธีการเลือกรองเท้ายังไงให้มันไม่มีภาวะเอ็นร้อยหวายอักเสบ
ต้อง คุยให้ฟังก่อนว่าคนที่มีเอ็นร้อยหวายอักเสบบ่อยๆเป็นเป็นหายๆเนี่ยควรเลือกรองเท้าอย่างไร รองเท้าสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับควรจะมีหนึ่งส้นนุ่มพื้นนุ่ม
อืม
เพื่อลดแรงสะเทือนจากพื้นมาที่เอ็นร้อยหวาย สอง ด้านหลังคือตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยสูงกว่าด้านหน้า คุณหมอบุรินทร์ลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่ด้านหลังสูงด้านหน้าต่ำเนี่ยรองเท้าที่มีส้นเสริมขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยเอ็นร้อยหวายเราจะหย่อนลง เมื่อเอ็นร้อยหวายเราหย่อนลงเนี่ยโอกาสเกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบก็จะน้อยลง
อืม
นะครับนอกจากนี้เนี่ยรองเท้าบางคู่สมมุติเราเราชอบรองเท้าคู่นี้มันสบายมันพอดีแต่เราเป็นเอ็นร้อยหวายอักเสบบ่อยเราอาจจะซื้อแผ่นรองรองเท้า ที่ส้นสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยใส่เข้าไป เพื่อยกส้นขึ้น เอ็นร้อยหวายก็จะหย่อนลงและโอกาสเกิดการอักเสบได้น้อยลงนะครับ
ก็เหมือนกับที่แผ่นรองรองเท้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ต้องเลือกให้ถูกด้านหลังสูงกว่าด้านหน้า
แต่ อ่าแผ่นรองเท้านี่เราสามารถหยิบออกได้ใช่ไหมปกติ
ใช่ใช่
พอเราหยิบออกเราก็ไปซื้ออันที่ป้องกันภาวะเอ็นร้อยหวายหรือว่าเป็นตัวเสริมรองเท้ามาใส่แทนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า taping มันจะเป็นเขาเรียกว่า kinesio tape มันจะเป็นเทปเหมือนเทปติดกล่องเราเนี่ยนะครับแต่เราจะมาติดที่ด้านหลังของข้อเท้าเพื่อให้ข้อเท้าเราเนี่ยกระชับขึ้นเราสามารถการกระดกข้อเท้าเราจะได้น้อยลงก็จะช่วยลดเอ็นร้อยหวายอักเสบได้เช่นกัน
อืม อย่างนี้โชคถ้าเกิดเรามีวิธีการดูแลปฏิบัติตัวเองแล้วแต่ว่ามันมีภาวะที่มันยังปวดอยู่อ่ะ อันนี้ขอนอกเรื่องไม่ง้อยาแล้วกันจะเป็นเรื่องใช้ยาสมมุติถ้าเกิดเราอยากไปดูแลรักษาตัวเองโดยพื้นฐานเนี่ยเราเข้าร้านไปซื้อร้านขายยาโดยไม่ต้องพึ่งหมอนะฮะอันนี้ แล้วยาตัวไหนที่โชคแนะนำว่าน่าจะปลอดภัยกับคนไข้ครับ
แน่นอนก็จะเป็นกลุ่มยาแก้ปวด อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองยาแก้อักเสบ อันที่สามก็คือพวกครีมต่างๆที่มีส่วนผสมของยาแก้อักเสบนะครับ แต่ก็ถ้าอยากปลอดภัยยิ่งขึ้นเนี่ยใช้สั้นๆ
อืม
กินสักหนึ่งหรือสองวัน ถ้าเกิดอาการเบาก็หยุดได้เลยครับ
แล้ว ผมชอบเจอคือคนไข้มาเนี่ยพอผมไปคลำดูตรงจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายเนี่ยมันโปนแล้วอะ มันโปนเป็นก้อนเลยนะ อ่า มีเขาคนไข้ก็จะถามว่าอย่างนี้มันจะหายกลับมาเรียบเหมือนปกติได้หรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องกังวลไหมครับถ้าเกิดมันโปนแล้ว
ตรงจุดเกาะเอ็นร้อยหวายที่มัน ปูดหรือว่ามันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากความใช้งานมาเยอะใช้งานมานานของเขา
อืม
มักจะเจอในคนอายุเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ถามว่ามันจะหายเลยไหมเนี่ยก็คงต้องตอบว่ามันคงไม่หายเลย แต่เรามีวิธีที่จะทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตได้ทำกิจวัตรประจำวันได้ แล้วก็อาการเจ็บปวดเนี่ยน้อยจนไม่ต้องใช้ยาได้ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ก็ ก็คือไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเนาะก็คือเราอยู่กับมันเนาะ
ไม่ต้อง อยู่กับมัน ไม่ต้องไปเอาออก
ก็เหมือน
ไม่ต้องอย่าไปหวังให้มันยุบลงไป
เอ่อ
เพียงแต่ว่าเราใช้งานได้แล้วก็ไม่เจ็บ ครับ
ก็เหมือนที่ข้อเข่าเสื่อม อาจจะมีการโปนใหญ่แต่เราก็อยู่กับมันไปถ้ามัน
ใช่
มันไม่ปวดมันไม่ได้ขวางกิจวัตรประจำวันเราเราก็ผ่านไปเนาะ
ใช่
เอ๊ะสุภโชคครับถ้าเกิดเรา จะเดินอยู่ในบ้านเนี่ย เราควรจะใส่รองเท้าแตะ ในบ้านไหม
ควรสำหรับคนที่มีเอ็นร้อยหวายตึงน่องตึง หรือว่าเอ็นร้อยหวายอักเสบบ่อยๆเนี่ยการเลือกรองเท้าให้เหมาะสมอย่างที่กล่าวไปเนี่ย ก็ถ้าเราเจอรองเท้าที่เราถูกใจนะฮะพยายามซื้อมาใส่ในบ้านด้วยเป็นคู่สะอาด ก็อย่างที่บอกส้นนุ่ม ด้านหลังสูงกว่าด้านหน้า แล้วก็สวมใส่สบายครับ
อืมผมก็แนะนำเสมอนะครับคือถ้าเกิดใครปวดเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อรองเท้าแตะที่ใส่นอกบ้านเนี่ยหนึ่งคู่ที่เราชอบมาใส่ในบ้าน ไม่แนะนำ slipper นะครับก็คือรองเท้าผ้า มันมีความหนาไม่พอนะครับแล้วก็ใส่ในบ้านที่จริงมันลื่นด้วยสุดท้ายนะครับก็ขอฝากเพจไม่ง้อยานะครับผมสามารถกดกระดิ่ง Subscribe นะครับผมเพื่อจะรับฟัง เนื้อหาสาระใหม่ๆเพิ่มนะครับตอนนี้ก็จะทยอยทำเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณคุณหมอศุภโชคนะครับผมที่มาให้ความรู้ในวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ